สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ บ่าวแกะมาขายของก็ฟังข่าว ฟังข่าวไปนำพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดล่ะเขมรเนาะบัดนี้เนาะ ทหารเขมรนี่ก็หาวิ่งหางจุกตูดพี่น้องเนาะ เจอ F16 ไปถิ่มไข่ใส่หัวเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดล่ะ จัดไปเนาะ อ้ายไทยเฮาเนาะ ลาวนี่เป็นน้องของไทยเนาะ ไทยนี่ก็ส่ำอ้ายเนาะ จัดไปหนักๆ จัดให้มันหนักๆ พี่น้องเนาะ บ่าวแกะเป็นกำลังใจให้ทหารไทยเด้อเนาะ มันห้าวหลายเนาะ มันห้าวหลาย จัดให้มันหนัก เอาให้สิ้นสภาพ คือนายกรัฐมนตรีไทยเพิ่นเว้าเนาะ ให้กองทัพจัดการให้ทหารเขมรนี่สิ้นสภาพเนาะ สิ้นสภาพก็คือบ่มีสภาพในการรบเนาะ เอาแบบให้มันหนักหน่วงพี่น้อง เอาแบบให้มันจบเนาะ เอาบ่ให้กล้าฮืออีกนะพี่น้องเนาะ บ่าวแกะก็มาขายของนะพี่น้อง บ่าวแกะก็เปิดโทรศัพท์ฟังข่าว ฟังข่าวไปนำเนาะ ติดตาม เพราะว่าชายแดนเขมรกับลาวอยู่ติดกันเด้พี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ทันมีการเคลื่อนไหวของทหารลาวหรือว่าทหารเขมรในชายแดนลาวบ่มีเนาะ เป็นหยังบ่าวแกะจั่งฮู้ ของบ่าวแกะอยู่กับชายแดนเนาะ ห่างจากบ้านบ่าวแกะประมาณ 5 กิโลเนาะ ถ้ามีการเคลื่อนทัพของทหารเขมรมาทางลาวนี่ก็ มันก็สิมีหยังบ่ มาซื้อของพี่น้อง ก็พอดีเพิ่นมาซื้อของเนาะพี่เนาะ บ่าวแกะจอดรถอัดคลิปอยู่เนาะ เพิ่นก็มาขายของ บ่าวแกะก็เลยขายของก่อนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆ ชายแดนพี่น้อง ตอนนี้ห่างจากชายแดน บ่าวแกะขายของอยู่ตรงนี้เนาะ จากชายแดนนี่ประมาณ 5 หลักเนาะพี่น้อง 5 กิโลเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ไกลเนาะ แต่ก็บ่ทันได้ยินมีหยังเนาะ ทหารลาวก็บ่เห็นมีหยังเนาะ บ่ทันมี ถ้ามีก็ต้องมีการ บ่าวแกะก็ต้องฮู้เนาะ ก็เนาะ มันห้าวหลายพี่น้อง จัดให้หนักๆ เลยพี่น้องเด้อ พี่น้องไทยเนาะ จัดหนักๆ เนาะ บ่าวแกะส่งกำลังใจให้ทหารไทยเนาะ ในเมื่อเขาอยากเว้าดีก็เว้าแล้วเนาะ เว้าดีก็เว้าแล้ว หยังก็แล้วเนาะ ยังเก่งอยู่เนาะ ทหารบางคนก็ปากดีเด้ ทหารบางคนก็วิ่งหางจุกตูดเนาะ ถืก F16 ไปวานนี่เนาะ สำหรับบ่าวแกะเนี่ย จะได้ก็อยู่ข้างพี่น้องไทยเนาะ บ่าวแกะบ่ลืมบุญคุณประเทศไทยเด้ บ่าวแกะไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยนี่ 10 กว่าปีพี่น้อง จนมีเกือบทุกอย่างเนาะ บ่าวแกะมาขายของแบบนี้เนี่ย บ่าวแกะก็บ่ได้เดือดร้อนหยังนี่เนาะ บ่าวแกะบ่เดือดร้อนหยังเนาะ บ่าวแกะก็หากินไปเนาะ เฮามีเฮือนมีซานอยู่ มีไฮ่มีนาเฮ็ด อยู่ไปซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ไปอยู่ประเทศไทยก็บ่ได้ว่าสิง่ายเนาะ ก็ลำบากกัน ส่ำสิได้เงินเพิ่นเนาะ เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็นกันเนาะ ก็มันบ่ ก็เมื่อยกันพี่น้อง แต่ว่าค่าแรงมันสูงเนาะ ก็ไปเฮ็ดสักมื้อหนึ่งก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเฮาเนาะ บ่ว่าแต่ไปประเทศใดดอกพี่น้องเนาะ พี่น้องไทยไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศอื่นก็สุดท้ายก็กลับมาอยู่กับครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ แม่นแต่ว่าเนาะ มีผู้ใด ຢາກຫ່າງຄອບຄົວໄປຕະຫຼອດຊີວິດດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກຄົນຕ້ອງມີຄອບຄົວເນາະ. ເອົາ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ບ່າວແກະກໍຊິຂາຍຂອງຕໍ່ເນາະ ແລ້ວກໍຕິດຕາມຂ່າວໆໄປນຳເນາະ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ທະຫານໄທສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ໃຫ້ກັບບ້ານຢ່າງປອດໄພເນາະ ໄປຫາຄອບຫາຄົວເນາະ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຢາກໃຫ້ມັນເກີດດອກພີ່ນ້ອງ ໃນເມື່ອມັນເກີດຂຶ້ນມາແລ້ວ ເຮົາກໍຕ້ອງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ກັນເນາະ ຢູ່ແນວຫຼັງເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິໄປຊ້ຳເຕີມກັນເນາະ. ເອົາ ສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາ ສະບາຍດີ.